สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมนนท์Nited Idols ครับ และนี่คือ reaction คนเดียวตอนพิเศษฮะ เรียกว่าวันนี้เราจะ react กันแบบฉุกละหุกกันเลยทีเดียวฮะ WA DA DA จากเก้าสาวแห่ง อีกแล้วลืมอีกแล้วเก้าสาวแห่งดาวเก้าสาวแห่งดวงดาว Kep1er จะบอกว่าเก้าสาวแห่งดาวอังคารบ้าบอ วันนี้ครับไม่ได้มา reaction MV Kep1er รอบ 2 แต่ว่าจะมา reaction ทีม cover ทีมหนึ่งครับ ทีมนี้เป็นทีม cover ที่ผมโปรดปรานเป็นอย่างมาก สองเหตุผลที่ผมเลือกดูก็คือคนแรกเลือกประเด็นแรกเลย Khemchi กับพี่เพชรน่ารักมากครับผม รู้เลยว่าเสียหน้างี้รู้เลยว่าเสียอาการ ข้อ 2 คือ ชอบลายเต้นของทีมนี้เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว นี่คือ unit ของ Kniverse ที่มีชื่อว่า GIRLSVITY และแน่นอนเมื่ออยู่ในมือการตัดของ Gravity Motion แล้ว สั้นๆครับ คุณภาพ ไป ลืมรีเสียง เจ็ด
Let's start.
ชอบความใส่เอฟเฟกต์อ่ะ
Now 도착한 이 place.
โอ้โห พี่โบอย่างเท่
5, 4, 3, 2, 1. 공허 가까이서 Take up with me, with me, let's go.
เย้พี่เพชรน่ารักนี่ไง Khemchi ของผม พอเจ้าตัวผมดำล้วนแล้วแบบเท่นะ เนี่ยพี่เนียด้วยอ่ะ พี่เนียคือแบบอย่างเท่อ่ะ ใช้คำว่าเท่บ่อยมากไอ้ห่าเฮ้ย โอ้โห transition อย่างสวย แล้วพอพี่โบโคเป็นดายอนแล้วคือแบบอย่างเท่อะเท่เลยอ่ะ หมดกันภาพรูปหมดกันภาพรูปเกาคัดของผม และมี member คนหนึ่งที่จะเหมือนไฮวินิงบาฮีถ้าสังเกตดีๆนะ น้องคนนั้นคือโคตรหน้าเหมือนไฮวินิงบาฮีชิบเป๋งเลย อ้าวโรซี่เซนเซ่คาวาอี้ นี่คาวาอี้กว่า Khemchi คาวาอี้กว่าเด้สังเกตดีนะครับ จะมีคนหนึ่งที่เหมือนไฮวินิงบาฮีมาก นี่ไง อันนี้เหมือนจริงนะ เหมือนจริง ชอบความ transition แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ที่เป็นเอฟเฟกต์ไฟฟ้า เอฟเฟกต์สายไฟอะไรสักอย่างนี่แหละ เจ๋ง
맘이 쿵쿵쿵 뛰어 미친 듯이.
Keep on going wa da da da.
รูทนี่ เนี่ยชอบการ transition ตรงเนี้ยขึ้นดี
너에게로 wa da da da. Keep on going wa da da da. Yeah, run run around 멈추지 like a drip boy.
เนี่ย พอพี่โบโคบเป็นไดยอนแล้วแบบ
꿈 들이 이루 어지 는 만큼 어둠 이 나 보 이니 자식이 너를 보내게 catch it.
อย่างเท่อะ
Now get up together. 내 숨이 차도 I won't give up. Run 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 내가 보일 거야. Wa-da-da-da. Gonna run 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 like a superstar.
Airtime เนี้ย Khemchi เอาไปเต็มๆอ่ะซึ่ง ดีว่ะ
쿵쿵쿵 뛰어 미친 듯이. Wa da da wa da da. Keep on going wa da da da. 너에게로 wa da da da. Keep on going wa da da da.
ว้าว โอ้ โห คือแบบ ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเจ๋งขนาดนี้อ่ะโอ้โหคุณผู้ชมครับ สั้นๆเลย ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่า ดีครับผม คือ เป็นการรวมตัวของ9คนจากในชาวคณะ Kniverse ที่ เฮ้ยลงตัวว่ะแล้วก็อีกอย่างคือพี่เพชรน่ารักมากพี่โบก็คือแบบ ภาพสาวหวานของพี่โบคือหายไปหมดเกลี้ยงแล้วแต่ความหล่อเท่ เหมือนคนที่เพิ่งจบจากโซป้าในวันที่ถ่ายทำนี่แหละน่าจะชื่ออะไรวะคิมไดโยนมั้ง พูดเหมือนโง่ไอ้บ้าแล้วก็สุดท้าย เมนเหนือเมนของผม Khemchi น่ารักมาก น้องน่ารักมากเลยอ่ะถึงอายุจะห่างกูปีนึงก็เถอะนะ แต่ก็นั่นแหละครับ คือพอการตัดต่อทั้งหลายอ่ะมาอยู่ในมือของ Gravity Motion แล้วคือแบบ ดี ตัดต่อเอฟเฟกต์อะไรคือดีอยู่แล้วนะ แล้วพอมาได้ ingredient ที่เป็น GIRLSVITY ที่อยู่ในกลุ่มของ Kniverse ด้วยกันก็คือ บูม สุดสุดจริงๆฮะ ไม่อยากตัดเกรดอะ ถ้าขืนตัดเกรดตามธรรมเนียมผมก็ให้10คะแนนเต็มอยู่ดี อ่ะให้ก็ให้ปะ10 10 10ไปเลยจ้า ถ้ายังไงก็ฝากไปดูแบบเต็มๆใน YouTube ของ Gravity Motion ได้นะครับแล้วก็มี cover OOO ก็อยู่ในไม่แน่ใจว่าอยู่ใน YouTube Gravity หรือเปล่าเดี๋ยวผมทิ้งตัวที่เป็นวิดีโอไว้ตรงเพจ Subscribe นะครับก็ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของนนของผมเองนะครับนนท์ที่แต่ดอสก็ member ของที่เหลือทั้ง 9 คนซึ่งเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใน description นะฮะ ก็ไว้เจอกันครั้งหน้ากับ reaction คนเดียวอ้อแล้วก็มี reaction คนเดียวอีกรอบหนึ่งวันที่ 14 กุมภาพันธ์ตอน6โมงเย็นบอกกันแล้วนะว่ามันคืออะไร หาดูหาฟังกันเอาเอง แต่ผมให้คำใบ้ทิ้งไว้นิดนึงคำใบ้ของ reaction คนเดียวรอบต่อไป คำใบ้นี้น่าจะพอนึกออกครับ ตึกตัก สวัสดีครับ